วันนี้พี่ประกรณ์พาผมมาไหนครับ บ้านสวยมากเลย
บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยประมาณ แปดร้อย กว่าตารางเมตรนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่บริษัท IDEA I CAN บริษัทของเราสร้างขึ้นมานะครับ สวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
ครับ
จากบริษัท IDEA I CAN นะครับ ผมนายช่างประกรณ์นะครับ
ครับ
ขอเข้ามาตรวจสอบบ้านพี่ป๊อปเนื่องจากแผ่นดินไหวเนี่ยมีโครงสร้างอะไรได้รับความเสียหายไหมครับตอนนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะดำเนินการนำทีม
ไม่มีครับ
QC ช่วยตรวจสอบทั้งหมดเลยนะครับผม
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในส่วนของผนังนะครับ ไม่มีการขยับของโครงสร้างใดๆเลยนะครับ องค์ประกอบรวมนะครับ ครบสมบูรณ์เลยนะครับผม
ส่วนตรงเนี้ยเราต้องตรวจเช็คอะไรบ้างครับ
เราตรวจสอบในส่วนของผิวนะครับ แล้วก็ระดับแนวดิ่งแนวราบนะครับ งานฝ้านะครับเป็นของบริษัท Northwood นะครับรอยต่อของแต่ละแผ่นนะครับ จะเห็นว่าเนียนมากนะครับ ในส่วนของท่อประปาเนี่ยเป็นท่อน้ำ พี พี อาร์ พี เอ็ม สิบ ทุกโครงการนะครับ วัสดุเนี่ยคงทนแข็งแรงนะครับ ลูกค้าเนี่ยได้รับความพึงพอใจมากที่สุดครับ ทั้งโครงการนี้การตรวจสอบในส่วนของงานโครงสร้างเนื่องจากแผ่นดินไหวนะครับ เราจะเข้าตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ส่วนของเสานะครับ เสาเนี่ยเอ่อเราใช้คอนกรีตกำลังอัดปลายนะครับสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะเสาเราเนี่ยตรวจสอบแล้วไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับ ในส่วนของคานนะครับจะดูได้เลยนะครับคานเราเนี่ยระยะ covering เราได้นะครับ รูปแบบคานรูปแบบเสาที่เราทำเนี่ยสวยงามแล้วก็ได้รับมาตรฐานนะครับ
ครับวันนี้เราก็อยู่กับอีกหน้าไซต์งานหนึ่งครับ
เราก็จะมาตรวจในส่วนของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นฐานล่างนะครับ เสาคาน พื้น แล้วก็โครงหลังคานะครับ ว่ามีการขยับตัวของผลกระทบจากแผ่นดินไหวหรือเปล่านะครับ
ส่วนตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับกับเสา
ในส่วนเสาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าความแข็งแรงแล้วก็ความเรียบของของโครงสร้างครับ แล้วก็แนวดิ่งแนวฉากที่ที่ทำไว้เนี่ยครับได้มาตรฐานอยู่แล้วครับผม ครับในส่วนของคานนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเราตรวจสอบคานแล้วนะครับ ไม่มีรอยร้าวรอยแคกใดๆเนื่องจากแผ่นดินไหวเลยนะครับ โครงสร้างหลังคานะครับ จะเห็นว่าไม่มีรอยขยับเกิดจากแผ่นดินไหวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นสะท้อนความร้อนของ เอส ซี จี นะครับ หรือว่าแผ่นหลังคานะครับ ไม่มีรอยรั่วรอยร้าวให้ให้เราเห็นเลยนะครับ
วันนี้มาในจุดของบ้านพักอาศัย
พื้นที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตรครับ เป็นบ้านพักอาศัยสองชั้น ในส่วนนี้ครับผนังเนื่องจากมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับ เราทำการตรวจสอบผนัง แล้วไม่มีผลกระทบใดๆเกี่ยวกับผนังของโครงสร้างอันนี้เลยนะครับ ตรวจสอบแล้วผ่านไหมครับ ผนังด้านนู้นเป็นยังไงบ้างครับ ผ่านไหมครับฝ้าไม่มีผลกระทบเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ พร้อมส่งมอบอีกหนึ่งเดือนครับ